ดูเต็นท์นี้กันหน่อยครับ โอ้โห เต็นท์ขาดเลยครับผม ลมแรงมากเลยนะครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวหักศอกไปทางซ้ายเข้าสู่ซอยบุปผาสวรรค์ คุณมาถึงแล้ว
สวัสดีเพื่อนทาง YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แคมเด้อ นะครับ วันนี้เราก็จะไป camping กันที่ Finn Camp นะครับสำหรับลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอชะอม จังหวัดสระบุรีนะครับ หากเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศภายในลานจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ก่อนที่จะไปรับชมบรรยากาศภายในลานนะครับ เราก็ต้องจับจองพื้นที่แล้วก็กางเต็นท์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
อิหยังก็สีขาวขาวไหม อิหยังก็สีขาว
และหลังจากที่เรากางเต็นท์แล้วก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเดินสำรวจชมบรรยากาศภายในลานกางเต็นท์ Finn Camp แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับ วันนี้ก็แดดแรงพอสมควรนะครับ ก็มีลมเบาๆนะครับ วันนี้ที่ลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับ ก็ ทุกคนนะครับก็จับจองพื้นที่เต็มหมดเลยนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ และนี่ก็เป็นป้ายของลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะมีต้นไม้ไว้ประดับ แล้วก็ป้ายที่สวยงามนะครับ ไว้ให้ถ่ายรูป แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณลานจอดรถนะครับ สำหรับลานจอดรถนะครับ ก็จะมีที่จอดรถนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลานด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่อยู่กับ ใกล้ลานกางเต็นท์นะครับ และตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทุกคนก็เข้ามาดูบรรยากาศภายใน ห้องน้ำนะครับ ไฟก็ ยังไม่สว่างมากนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ห้องน้ำสะอาดดีครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีน้ำอุ่นนะครับสำหรับลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับ ในห้องน้ำยังไม่มีน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น วันนี้ก็ลมแรงมากเลยนะครับทุกคน ดูเสียงลมนะครับ บรรยากาศ ช่วงตอนกลางคืนนะครับ ก็ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟยังไม่เยอะนะครับ
ตรงลานนี้นะครับก็จะเป็นชั้นบนสุดนะครับของ ลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสูงสุดเลยนะครับ ลมก็เลยค่อนข้างจะแรง ไม่ใช่นิดหนึ่งครับ แต่ว่าแรงมากเลยครับดูครับ Family นะครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ดุดันไม่เกรงใจลมเลยนะครับ ตัวนี้ อ๋อ นี่ก็เป็นวิวนะครับ ที่อยู่กับด้านข้างนะครับ ด้านข้างของลานบริเวณทางเข้านะครับ เป็นถังน้ำแข็งนะครับ จุดถังน้ำแข็ง ยี่สิบ บาทต่อเต็นท์นะครับ ก็ตักได้ถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน เดี๋ยวในรายละเอียดที่ตอนที่เราจองมานะครับ พี่ๆเขาก็จะส่งรายละเอียดให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลานบริเวณทางเข้านะครับ ก็จะเป็นขั้นบันไดลงไป ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีจุดของใครของมันอยู่นะ <coughs> ตรงที่ โอ้โหลมแรงมากครับทุกคนแรงมากเลยนะครับ กิ่งไม้หักลมหักด้วยนะครับ ดูเต็นท์นี้กันหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห เต็นท์ขาดเลยครับผม ลมแรงมากเลยนะครับ แต่ที่ขาดนี่น่าจะเป็นเพราะกิ่งไม้หักลงมาใส่ครับ วันนี้มันลมแรงจริงๆครับ แบบไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับ เราระแวงด้วยว่าเต็นท์เราจะปลิวไหม จะหักหรือเปล่า จะฉีกขาดไหมนะครับ อย่างเช่นพี่คนนี้ครับ ก็ได้เอาเชือกมาผูกนะครับ ต้นไม้ เชือกมาผูกเต็นท์ไว้กับต้นไม้ครับ อื้อหือ ด้านล่างก็จะมีอีกนะครับ ก็จะเป็นจุด เป็นลานหินเล็กๆสำหรับให้กางเต็นท์บริเวณทางเข้าลานกางเต็นท์ Finn Camp นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ cafe นะครับ ก็จะมีพี่เจ้าของร้านนะครับ พักอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูแลเรานะครับ กับจุดเติมน้ำแข็งนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขายอาหารด้วยนะครับ มีอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้เนาะ
I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
ลมมา เป็นระลอกระลอกนะครับโชกแรงมากเลย สำหรับปลั๊กไฟนะครับ ก็บริเวณรอบๆลานครับ ก็มีให้แทบทุกจุดเลยนะครับ ก็สายไฟก็ สิบยี่สิบ เมตรก็ใช้ได้ครับ มันเป็นแบบนี้ทั้งคืนเลยครับ ว่าไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว เสียงดังลมแรง
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.